บ้างคะ
ต้องบอกว่าเป็นสิริมงคลนะครับได้เดินทางมาในรอบนี้ ได้ อัญเชิญสิ่งที่จะนำความสว่างมาเติมเต็มกับหมู่คณะภาคพื้นอเมริกา เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วยนะครับนั่นก็คือ ได้ร่วมอัญเชิญนะครับ นิมิต ของการปฏิบัติธรรมนะครับ
อืม
ซึ่ง มีนามอันเป็นมงคลนะครับว่าดวงแก้วบรมจักรพรรดิรัตนอนันต์นะครับ ซึ่งก่อนจะเดินทางมานะครับในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 หลวงพ่อทัตตชีโวนะครับได้เมตตาเป็น ปฐมฤกษ์ในการอธิษฐานจิตปิดทองดวงแก้วซึ่งจะเป็นนิมิตแห่งการปฏิบัติธรรมนะครับขนาด 29.7 เซนติเมตรซึ่งเป็น ดวงแก้วรัตนชาตินะครับสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมที่จะอัญเชิญมานะครับในการประดิษฐานเป็นนิมิตในการปฏิบัติธรรมณ อาคารปฏิบัติธรรมแก้วธรรมชัยรัตนอนันต์นะครับซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรมที่มีการสร้างขึ้นใหม่ นะครับเพื่อรองรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายในภาคพื้นอเมริกาณวัดพระธรรมกายเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมีการออกแบบนะครับและดำเนินการก่อสร้างอาคารกว้าง
อืม
60 ฟุตนะครับลึก 75 ฟุต มีกำหนดแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นี้นะครับเพื่อเป็นการกราบถวายบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยนะครับนี่ครับนี่เป็นภาพกราฟิกภายในอาคารปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ยังมี การอัญเชิญดวงแก้วสำคัญนะครับมาประดิษฐานเพื่อเป็นนิมิตในการปฏิบัติธรรมด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในงานบุญที่จะเกิดขึ้นนะครับในวาระที่พระมหาเถระผู้ใหญ่ ท่านเมตตามาเยี่ยมเยือนในภาคพื้นอเมริกานะครับนั่นคือพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชแก้วบรมจักรพรรดิรัตนอนันต์และก็สถาปนาอาคารปฏิบัติธรรม แก้วธรรมชัยรัตนอนันต์นะครับบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโยนะครับมีกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ขึ้นในวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2567 ณ วัดธรรมกายเทนเนสซี ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวเป็นมงคลอีกข่าวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสถานที่ที่อยู่ในขั้นตอนการปรับพื้นที่นะครับเพื่อเตรียมการก่อสร้างอาคารแก้วธรรมชัยรัตนอนันต์วัดพระธรรมกายเทนเนสซีนะครับและตอนนี้ในเรื่องของโครงสร้างหรือว่าสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นอาคารก็เตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับเมื่อปรับพื้นที่เสร็จก็จะมีการดำเนินการก่อสร้างซึ่งใช้เวลาไม่นานมากนะครับในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช
ค่ะ
2567 ก็คงจะได้เห็นรูปร่างในขณะเดียวกันมีกำหนดใช้งานครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ภายในงานกฐินสามัคคีมหากาลทานในปีนี้ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกข่าวมงคลหนึ่งนะครับว่าการสร้างวัดให้เป็นวัดการสร้างพระให้เป็นพระแท้และการสร้างคนดีที่เราต้องการตอนนี้ก็ขยายไปทั่วทั้งมุมโลกเลยนะครับโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาก็ติดตามความสำเร็จรวมถึงการสืบทอดอายุของพระพุทธศาสนาการสืบสานมโนปณิธานของหมู่คณะ
อืม ค่ะ มงคล